ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสา
จนอุสาสา
ด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางวางหาไทย
วางหทัย
พอรู้ตัวก็รักเธอ เต็มดวงใจ
รักเต็มดวงใจ
ยอดพิษสมัย ยอดรักอาลัยโอ้จอมขวัญชีวิต
ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสา
จนอุสาสา
ด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางวางฤดี
วางหรือดี ใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะ Wanalee
Wanalee เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวี ที่ Wanalee เอ่ย ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสา
จนอุสาสา
ด้วยเกิดความรักผุดขึ้นที่กลางวางฤดี
วางหรือดี ใจเราตรงกัน
วิญญาณสัมพันธ์
เพราะ Wanalee
Wanalee เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวีที่ Wanalee เอ่ย
อ้าว หยุดเล่นทำไมเลยจ๊ะลูกแหววหื แม่กำลังฟังเพลินเชีย
ตัวแหววอายนี่คะ
แหม นี่มาอายเอ่ยอะไรกับแม่ละจ๊ะลูก นี่แต่ความจริงแหววของแม่เนี่ยนะเล่นเปียโนได้ดีมากแล้วนะแหววนี่ เข้าประกวดชิงแชมป์ไหมลูกเผื่อเราจะได้ตำแหน่งอะไรกับเขาบ้างไงลูก
ไม่เอาหรอกค่ะ อยู่ต่อหน้าคนเยอะๆอะไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย
โถเอ้ยไม่เห็นจะเกี่ยวกันนี่ลูกเราก็เล่นของเราไปใช่ไหมลูกใครก็อยากจะดูอยากจะฟังก็ช่างเขาไปไรล่ะไม่แน่นะแหวว นี่ถ้าเกิดแหววเนี่ยเล่นดีกับคนอื่นได้ตำแหน่งอะไรขึ้นมาแล้วทีนี้แหววเอ้ยใครๆก็รู้จักแหววของแม่ทั่วไปเลยแหละลูก
คนรู้จักก็ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยนะคะ เราอยู่ของเราอย่างนี้ก็ดีแล้ว
เราเนี่ยมันก็เป็นซะอย่างนี้นั่นแหละนี่ลูกสมัยนี้นะลูกนะใครๆเขาก็อยากมีหน้ามีตาด้วยกันทั้งนั้นแหละดูแต่คนที่เขาไม่มีอะไรจะอวดจะโชว์สิเขาเองก็ยังพยายามยกตัวเองขึ้นมาให้คนอื่นรู้จักเพื่อจะได้มีหน้ามีตาและอย่างแหววนะมีความสามารถออกจะตายไปมันเรื่องอะไรมาเก็บตัวอยู่กับบ้านเงียบๆอย่างนี้ลูก
ก็แหววไม่อยากเจอใครนี่คะ
ไอ้เรามันก็เป็นซะอย่างนี้แหละแหมจริงๆเลยนะไม่ได้อย่างใจแม่เลยดูอย่างยายพี่สุมานก็สิ โอ๊ยแต่นั่นก็ไม่ไหวเปรี้ยวเกินไป นี่ แหวว วันนี้คุณสยามไม่มาเหรอจ๊ะลูก แม่ว่าเขาหายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วนะ
คงงานมากมั้งคะ มาครั้งสุดท้ายเห็นพูดให้ฟังว่าจะไปจับโจร ช่างเถอะค่ะไม่มาก็ดี ไม่งั้นน่ะเย็นลงมาทุกวัน
แน่ดูสิดูลูกคนนี้พูดกันสิมาที่จะดีลูก จะได้รู้ว่าเขาน่ะชอบเรา
แหววไม่เห็นชอบตรงไหนเลยนะคะ แต่ไม่แน่นะคะแม่ อาจจะมีคนที่ดีกว่าคุณสยามก็ได้
สวัสดีครับ แล้วโอ้ยมืดเขาคุยถึงเรื่องคุณแหวนผมฟังบ่อยมากเลยครับคุยเรื่อยเลยฮะ
เชิญนั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ นั่งดีผมนั่ง ก็ เอ๊ะมืดไม่อยู่นี่หว่าไม่เห็นมีรถเลยวะ อุ๊ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อ่า อ่า ไม่ทัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คือผมมาหามืดนะฮะคือสยามนะครับตอนแรกนึกว่าเขาอยู่ที่นี่สิไม่อยู่ฮะ
อ๋อ มาค่ะเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี่เองละค่ะ
มาแล้วฮะ อ๋อ เอ้ยงั้นผมกลับมั่งดีกว่า
อุ๊ยอุ๊ย <laughs> คุณโสรัตน์ไปเข้าบ้านก่อนละคะไปทานน้ำเย็นๆนะคะ
อ๋อ รบกวนมั้งครับแหม
อุ๊ย
ผมกลับ
เออไม่รบกวนหรอกค่ะจะได้รู้จักกับแม่ของแหววด้วยนะคะเชิญเลยนะคะ
ฮะ ไม่รบกวนนะฮะ
ไม่ค่ะไม่รบกวนหรอกค่ะ
<laughs> ได้ยินลูกแหววพูดถึงคุณบ่อยๆค่ะเพิ่งได้มีโอกาสพบตัวจริงวันนี้เอง
ครับ
อ๋อเป็นพี่ชายคุณสยามเหรอคะ
คือสยามเขาเป็นลูกของน้านะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันฮะ
โอ้ถึงว่าล่ะคะหน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลยค่ะอีกคนนึงแหมดูสิคะขาวผ่องเชียวแต่อีกคนนึงดูคล้ำเหมือนแขก เป็นตำรวจเหมือนกันด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย ทานโทษนะคะที่ถามค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อะไรคะ
เป็นตำรวจเหมือนกันครับ
เหรอคะ
นี่ฮะนำบัตรผมครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยตายจริงโอ้โหเป็นถึงพันตำรวจตรีอู้ตายละคุณโสรัตน์นี่เก่งจริงๆนะคะเนี่ยนี่คงจะต้องได้เป็นนาย พลหนุ่มๆแน่นอนเลยนะคะเนี่ย
โอ้ไม่หรอกครับอีกนานครับกว่าจะเป็นนายพลนึงครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โหผมมารบกวนนานแล้วผมต้องขอตัวลาก่อนนะ
โอ้ แล้วอย่าพึ่งค่ะโอ้
ฮะ
โทษค่ะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งยังไม่นานค่ะเพิ่งคุยแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะนั่งก่อนนะคะแต่อย่างนี้ค่ะดิฉันยังไม่ให้ลากลับง่ายๆหรอกค่ะถึงยังไงยังไงก็ต้องอยู่ทานข้าวกันก่อนและจะได้คอยพบท่านด้วยไงคะ
อุ้ยจะดีเลยครับคือวันนี้แหมผมแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยครับแล้วผมรีบออกมาจากบ้านเลยแต่งตัวอย่างนี้ โอกาสหน้าจะสะดวกกว่านะฮะ
เออเออ
ครับผมลาก่อน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะยังลาไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนั่งสักเดี๋ยวค่ะ
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจคุณโสรัตน์นะคะ แต่ว่ายังไงก็อยู่คุยกับลูกแหววสักแป๊บเดียวนะคะอยู่กับลูกแหววสักแป๊บเดียวแหววจ๋าแหววแหววจะคุยอะไรคุณโสรัตน์ก็คุยสิลูกคุยที่จ๊ะก็แหมนี่นะคะ
ครับครับ ฮะ ฮะ
ตอนนั้นนะคะมานะคะลูกแหววถามบ่นถึงคุณกับคุณสยามบ่อยๆค่ะ
อ๋อเลยครับ <laughs> เลยครับ
ค่ะ คุณโสรัตน์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ดีแล้วก็คุยสนุกค่ะ
อะไรครับ <laughs> เออ
เออแม่คะ
ลูกคนนี้เรียกแม่ทำไมล่ะเนี่ยค่ะขี้อายค่ะ
นะฮะ เนี่ย
เอาละเอาละไม่เป็นไรแหววไม่คุยใช่ไหมลูก <laughs> ไม่เป็นไรไม่คุยไม่คุยโอ้ยังค่ะถ้าไม่คุยอย่างนั้นแหววจ๋าแหววไปเล่นเปียโนดีกว่านะลูกนะเล่นเปียโนให้คุณโสรัตน์ฟัง
ไม่คุยกับผมกลับ
คุณโสรัตน์ขาชอบฟังเปียโนไหมคะ
อะไรนะฮะอะไรนะฮะ
ลูกแหววจะเล่นเปียโนค่ะ
อ๋อ ชอบครับชอบมากฮะ
ชอบเหรอคะ แหววลูกลุกขึ้นเร็วเลยลูกนี่ไปเล่นเปียโนให้คุณโสรัตน์ฟังสุดฝีมือเลยนะลูกนะไปจ้ะลูกจ๋าไปไปไป
แม่พูดหนู
คุณโสรัตน์รู้เปล่าคะบ่นถึงคุณโสรัตน์ถามถึงไปกับคุณสยามบ่อยๆว่าทำไมไม่มาด้วยกัน
อ๋อเมื่อกี้บอกทีหนึ่งแล้วฮะ
อ๋อ
พูดไปแล้ว
<laughs> เนี่ยนะคะลูกแหววเล่นเปียโนเก่งค่ะ
เก่งครับเก่ง
เล่นเก่งเล่นเพราะเดี๋ยวลองฟังดู
แล้วฮะ เล่นแล้วฮะเล่นแล้ว
เป็นไงคะ
สนุกฮะ
สนุกนะคะ
ชอบ
ค่ะลูกแหววเล่นเก่งค่ะ แหววเล่นลูก คุณโสรัตน์เนี่ยน่ารักนะ หน้าตาท่าทางดูเรียบร้อยกว่าน้องชายต้องแยะ แถมยังมียศเป็นในพันตรีซะด้วยนะลูกนะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณแม่ก็ต้องชอบคุณโสระสิคะ
<laughs> แม่ก็ชอบสิจ้าลูก แหมลูกคนดีๆอย่างนี้นะลูกนะเราก็ต้องคบไว้สิลูกคบไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนี่จ๊ะ แหววจ๋าแหววก็หมั่นชวนคุณโสรัตน์นะลูกนะมาทานข้าวบ้านเราบ่อยๆสิลูกนะลูกนะยังมีโอกาสอีกตั้งแยะที่จะเลือกคนดีๆนะลูกนะ แต่ข้อสำคัญนะแหววนะแหววต้องใจเย็นๆนะลูกนะถ้าแหววคิดจะชอบหรือจะเลือกอะต้องใจเย็นมากๆนะลูกลูกจะได้ไม่เสียใจทีหลังไงจ๊ะ